พี่น้องขอเสียงคนรักยิ่งลักษณ์เลยเลย ขอเสียงคนอยากให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลได้เลย ขอเสียงคนอยากเห็นนายกหญิงคนแรกของประเทศไทยได้เลย พี่น้องเอ้ยยิ่งลักษณ์เบอร์อะไร พรรคเพื่อไทยเบอร์อะไร
พี่น้องจ๋าอย่าเบียดนะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคุณยิ่งลักษณ์จะ
พี่น้องครับรักใคร รักใคร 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 รักใคร
But in uh, it's different. The thing is different is I, I can do I can do on my own. And Pheu Thai Party also have the management team to discuss and implement policy by themselves.
And what's your main program? Like the main issues in your program?
I, I beg your pardon?
The main issues in your election program?
I think we afraid on the election to make sure the election will come as a peaceful. And another thing that I'm worried about the fraud of election. So make sure that uh, uh, all the election process has transparency. Thank you.
อ้าวพอว่างจากการหาเสียงนะคะ เราก็เป็นมุมสบายๆของสาวๆนะคะ ไอศครีมสักเย็นๆดับความร้อนค่ะ ช่วยท่านชัยสิทธิ์และ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้ว มีความสุขค่ะ ร้อนยังไงทนไหวค่ะ เอาเย็นๆดับซะหน่อยค่ะ แก้กระหาย